News Podcast โดยสำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสิงห์บุรี ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจจังหวัดสิงห์บุรีภาพรวมขยายตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเศรษฐกิจด้านอุปทาน หรือด้านการผลิตของจังหวัด พบว่าขยายตัว จากผลผลิตภาคบริการขยายตัว ร้อยละ ห้าจุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากรายได้หมวดโรงแรม และจำนวนนักท่องเที่ยว ขยายตัว ร้อยละ เก้าจุดแปด และ เก้าจุดเจ็ด ตามลำดับ ประกอบกับยอดขายจากธุรกิจค้าส่งค้าปลีกในจังหวัด ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้า ส่วนหนึ่งจากกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของทุกภาคส่วนในจังหวัดสิงห์บุรี และโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาล สำหรับดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัว ร้อยละ ห้าจุดแปด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม จำนวนโรงงานอุตสาหกรรม และทุนจดทะเบียนอุตสาหกรรมขยายตัว ร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด ห้าจุดสาม และ ห้าจุดสอง ตามลำดับ จากมีจำนวนโรงงานที่ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการเพิ่มขึ้น ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรม หดตัวร้อยละลบ ยี่สิบจุดสอง เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญ ได้แก่ ข้าว หดตัวร้อยละลบ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง จากเกษตรกรเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดในเดือนก่อนหน้า เนื่องจากมีความกังวลต่อสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัด ส่งผลให้รายได้เกษตรกรในจังหวัดหดตัว ร้อยละลบ สามสิบหกจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากปริมาณผลผลิตและราคาสินค้าเกษตร ที่สำคัญได้แก่ข้าวหดตัว ร้อยละลบ ยี่สิบจุดสอง และลบ ยี่สิบจุดเจ็ด ตามลำดับ สำหรับเศรษฐกิจด้านอุปสงค์ หรือด้านการใช้จ่ายของจังหวัดพบว่าขยายตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัว ร้อยละ เจ็ดสิบจุดสาม เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน และรายจ่ายประจำขยายตัว จากการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณของจังหวัด และส่วนหนึ่งจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ประกาศใช้ล่าช้า ขณะที่ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัว ร้อยละลบ สิบจุดสาม เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากการจดทะเบียนใหม่รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ ดัชนีพื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวมหดตัว ร้อยละลบ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง และลบ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ ตามลำดับ จากสถานการณ์เศรษฐกิจภาพรวม ที่ขยายตัวในอัตราชะลอลง และสถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อทุกประเภท เนื่องจากปัญหาหนี้เสียที่มีอยู่ในระดับสูง ขณะที่ดัชนีสินเชื่อเพื่อการลงทุนขยายตัว ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ส่วนหนึ่งจากมาตรการเสริมสภาพคล่องทางด้านการเงิน แก่ผู้ประกอบการของภาครัฐ สำหรับดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัว ร้อยละลบ สามจุดหก เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน จากการจดทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งใหม่หดตัว ร้อยละลบ สี่สิบหกจุดหนึ่ง ตามแนวโน้มการใช้จ่ายในหมวดสินค้าคงทนของประเทศที่ลดลง
สำหรับดุลงบประมาณเดือนนี้ขาดดุล
ขณะที่ดัชนีภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้
ลบสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองล้านบาท เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน
และการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ใหม่ขยายตัว
สะท้อนถึงบทบาทนโยบายการคลังแบบขยายของภาครัฐที่เพิ่มความต้องการรวม
ร้อยละ สองจุดแปด และสิบเอ็ดจุดสอง ตามลำดับ
และกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ด้านการเงิน สภาพคล่องในระบบสถาบันการเงินเฉพาะกิจ เอส เอฟ แอล เอส และธนาคารพาณิชย์ พิจารณาจากปริมาณเงินฝากรวมหดตัว ร้อยละ ลบ หกจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน พิจารณาจากเงินฝากประจำ กระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์ และเงินจ่ายคืนเมื่อทวงถาม ขณะที่ปริมาณสินเชื่อรวมหดตัว ร้อยละลบ สองจุดสอง จากสถาบันการเงินระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อในทุกผลิตภัณฑ์สินเชื่อ ด้านการคลัง ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณในเดือนนี้ จำนวนเงิน สี่ร้อยยี่สิบหกจุดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดเก้า มีผลการจัดเก็บรายได้ จำนวน หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท จัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน มีรายได้นำส่งคลังจำนวน สิบห้าจุดหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สิบจุดเจ็ด สำหรับเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจังหวัด มีอัตราเงินเฟ้อของจังหวัดอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด จากหมวดพลังงาน และหมวดอาหารสดเพิ่มขึ้น สำหรับตลาดแรงงาน มีการจ้างงานหดตัว ร้อยละลบ สองจุดสอง และมีอัตราการว่างงาน อยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหก พบว่ามีอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด และ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หรือ Facebook Fanpage สำนักงานคลังจังหวัดสิงห์บุรี